สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมกราคมนะคะ วันที่1ถึง31มกราคม2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมีน มีนเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาถึง 12 เมษายนธาตุน้ำปลายธาตุมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิด ตอนนี้ปีใหม่แล้ว ดวงความรักของคุณมีนจะเป็นอย่างไรมาดูกัน ไพ่โดยรวมสลับกันได้และ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติของไพ่โดยรวมนะ คุณมีนขอดูพลังงานของคุณหน่อย ความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันนะคะ เด็กเหรียญ Eight of Pentacles Wheel of Fortune 5ถ้วย แล้วก็10ไม้ ช่วงนี้คุณมีนน่าจะโฟกัสเรื่องการทำงานหาเงิน อยากได้บ้านได้อสังหาอยากได้เงินก้อนโตนะคะ เพื่อที่จะ เอามา สร้างอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ซื้อที่ดินมาสร้างบ้านก็ได้ หรือว่าอยากได้เงินก้อนโตไปซื้อที่ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้สิ่งเหล่านั้นนะคะ แต่มันมีเหตุอะไรบางอย่างทำให้คุณมีนมีความรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจจะภาระหนักมีเรื่องราวของการได้แบกรับภาระที่ค่อนข้างหนักอึ้ง เรื่องราวของความรักตัวของคุณ มีนเองนะคะ เกิดความรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไป สิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจ อาจจะบางคู่บางกรณีนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการเตรียมตัวเก็บเงินเก็บทองเพื่อสร้างบ้านซื้อที่หรือว่า มีเกณฑ์จะ สร้างหลักปักฐานด้วยกันกับคนรักนะคะ แล้วก็ เกิดความเสียใจเกิดความผิดหวัง เพราะสิ่งที่ตั้งใจทำมาทั้งหมดทั้งมวลน่ะ พอมาถึงวันนี้มันเกิดความรู้สึก มันล้มไม่เป็นท่าเลยนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์การเตรียมงานแต่งงานมั่นหมายทำอะไรที่ถูกต้องใกล้ถึงวันแล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของการล้มทั้งยืนกับเรื่องราวของความรักที่เตรียมกันมาทั้งหมดนะคะแล้วก็คุณมีนเองอาจจะต้องได้แบกภาระแบกปัญหาในเรื่องราวเหล่านั้น เพราะว่าตัวเองก็ตั้งท่าเตรียมตัวกันเต็มที่เลย แต่พอมาถึงวันนี้ เขาเรียกว่าเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักที่มีประเด็นเนาะ ทีนี้ขอดู คนรักที่มีประเด็นของคุณมีนหน่อย เขาเป็นอย่างไร Queen of Swords เอ้ย Queen of Wands 4เหรียญ 10ถ้วย The Devil แล้วก็ Eight of Wands คุณมีนอาจจะพยายาม ไม่ใช่สิ ตัวเขาเอง ตัวคนรักของคุณมีนนะคะ ที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้เขาอาจจะกำลังพยายามเริ่มต้น กับการใช้ชีวิตใหม่ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือคุณสองคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกัน ยังมีความรักความห่วงใย ยังมีความต้องการกันและกันอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเขาคนนั้นอาจจะมีใครอีกคน ที่มีอยู่ในใจ ก็เลยทำให้เขาว่ามีเหมือนกับเขามีคนนั้นแล้วก็ยังมาอยากมีคุณมีน แล้วก็มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบเลือกไม่ได้ ก็กอดไว้ทั้งสองคน กอดคนนั้นแล้วก็กอดคุณมีนด้วย เขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะประคองตัวเขาให้อยู่ให้ได้ แต่เขาก็รู้สึกยังอยากที่จะมีคุณมีนอยู่ ยังมีความต้องการ มีความหึงหวง หรือมีความต้องการปรารถนาอยู่ คุณมีนก็ระมัดระวังถ้าหากว่ามีเรื่องราวของความคิดถึงความ ปรารถนา หรือตัวของคนที่มีประเด็นของคุณมีนเอง อาจจะมีความคิดถึง มีความปรารถนา มีความต้องการกันและกันก็ให้พิจารณาในเรื่องราวของความรักที่มีต่อกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการความรักที่ มันมีความต้องการแต่ว่ามัน ไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวของคน3คนที่เข้ามา ในความสัมพันธ์แล้วมันแบบรักพี่เสียดายน้องหรือว่ามีความต้องการทั้งคู่ก็เลยทำให้ความรักมันไปต่อไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเขากลับมา คุณมีนก็ดูดีๆว่าเขาเลิกกับคนนั้นดีหรือยังหรือว่า ตัดขาดจากคนนั้นหรือยังนะคะ เพราะว่ามันยังมีความห่วงและห่วงในเรื่องราวความรักที่มีต่อกันอยู่เลยนะคะ แต่เหมือนกับเขายังขาดจากอีกคนไม่ได้แหละ แต่ก็ยังต้องการมีคุณมีนอยู่ คุณมีนอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขา ไป มีใครมาก่อนหน้าหรือว่าขณะที่คบคุณมีนแล้วเขาไปมีใครอีกอ่ะ มันก็เลยเป็นความคลาคาซังโดยที่คุณมีนก็ไม่ได้คิดเอะใจพอมารู้ตัวอีกทีนึงก็ปั้งเข้าไปแล้วนะคะ เสียใจแต่ก็พยายามที่จะออกเหมือนกันในมุมของคุณมีน แต่เขาก็ยังกอดคุณมีนแน่นนะ เขาก็ยังอยากที่จะได้คุณมีนกลับไป แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง บางคนบางเคสนะ บางคนบางเคส เขาอาจจะมีการทำสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเช่น การทำเสน่ห์ การทำให้เธอคิดถึงฉันเรียกร้องหาหรือฉัน ไล่มนต์ <laughs> ในรูปแบบของเขาไปเรียนรู้มาแล้วก็ไล่มนต์คิดถึงเธออยากให้เธอกลับมา แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คุณมีนระมัดระวังด้วย ถ้าเขาไล่มนต์ให้คุณแล้วคุณรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มคิดถึงเขาแปลกๆนะคะ ก็ตั้งสติ นะคะ ตั้งสติให้ดีเนาะ เพราะความคิดถึงของเขาแหละที่เขามีต่อคุณ อ่ะ ทีนี้เรื่องราว ระหว่างคุณทั้งคู่ในอดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ความรักระหว่างเธอและฉันสองถ้วย Death Judgment สามดาบKing of Pentacles เรื่องราวของความรักระหว่างคุณทั้งคู่จริงๆก็รักกันมาดีดีมันเป็นความรักที่ดีต่อกันฉันรักเธอแล้วก็เธอรักฉันแต่มันได้จบลงไปเพราะคำพูด บางคำพูดที่อาจจะพูดโดยที่ไม่ได้คิด เขาอาจจะพูดใส่คุณมีนโดยที่เขาไม่ได้ระมัดระวังความคำพูดอาจจะพูดไปโดยที่ ทำให้คุณมีนแบบรู้สึกไม่ดีอ่ะแล้วทีนี้คุณมีนก็เก็บสะสมหลายๆครั้งเข้ามันก็เลยทำให้เขารู้สึกทำให้คุณมีนรู้สึกแบบ ไม่ไหวแล้วแล้วเขาก็ถามว่าเขารักไหมเขารักคุณมีนนะแต่บางครั้งอ่ะ เขาพูดทำให้คุณมีนเสียใจเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เขามีใครอีกคนนึงในความสัมพันธ์แล้วเขาก็มามีคุณมีนหรือว่าไม่รู้ใครมาก่อนมาหลังนะแต่มันมีการควบกันระหว่างคน3คนช่วงจังหวะที่เขาไม่พอใจหรือหงุดหงิดอะไรมาเขาก็มาใส่เราก็เลยทำให้เราเป็นเหมือนที่รองรับอารมณ์เขาก็เลยทำให้มันมีเรื่องราวของการทะเลาะกันหรือความไม่เข้าใจกันความน้อยอกน้อยใจในเรื่องราวของความรักพอมารู้ได้จับทันว่าเขาก็มีใครอีกคนเนี่ยมันก็เลยทำให้ปัญหาความรักที่เราประคองหรือพยายามทำทุกอย่างร่วมกันมาเนี่ยมันก็จบลงนะคะมันเป็นไพ่สลับกันได้นะเพราะมันเป็นไพ่โดยรวมระหว่างคุณสองคนอาจจะเป็นคุณมีนเองไปพูดทำให้เขารู้สึกเสียใจก็ได้ฉะนั้นมันเป็นการสลับกันนะคะมันเป็นไพ่โดยรวมนะ มีเรื่องราวประมาณนั้น ก็เลยทำให้ความรักระหว่างคุณสองคนไปต่อกันไม่ได้เพราะว่าคำพูดนะคะเพราะว่าการกระทำที่ทำให้รู้สึกมันน้อยใจสะสมมานั่นแหละทั้งๆที่ก็ยังรักกันอยู่นะแต่ด้วยความที่ว่าความน้อยใจหรือสะสมนานๆเข้ามันทำให้เรื่องราวของความรักของเรามันไปต่อไม่ได้ไงอ่ะทีนี้ขอดู ถ้าคุณมีนพูดได้บอกได้ ผ่านไปแล้วจนเป็นปีละพ้นปีใหม่มาละ หลายวันละถ้าคุณมีนพูดได้บอกได้จะบอกเขาว่าอย่างไร สามเหรียญ The Star The M The Magician 6ไม้และ9ไม้ ถ้าคุณมีนพูดได้จะบอกเขาว่า ฉันยังทำดี อยู่ตรงนี้เสมอฉันยังมีเธอแล้วก็ยังเชื่อมั่นในความรักที่เรามีต่อกันอยู่เสมอ แต่ในเมื่อคุณเป็นคนที่ มีความโดดเด่น เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้มีความโดดเด่นก็ได้มีหน้ามีตาดีหรือว่าเป็นคนที่มีหน้าตาดีก็ได้นะ ลักษณะของคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นใครๆก็เข้าหาคุณ แล้ว คุณก็เป็นคนที่ take care คนอื่นได้ดี เวลาที่คนอื่นคุยกับคุณหรือว่าเข้าหาคุณคุณก็ take care เขาดี ฉะนั้นตัวฉันเองอาจจะไม่ดีพอในสิ่งที่อยู่ในจุดเดียวกับคุณน่ะ คือฉันอาจจะไม่ดีพอในมุมนั้น คุณจึงเลือกที่จะ ทำแบบนี้กับฉัน แต่ยังไงฉันก็ยังรักนะ ก็ยังดีแล้วก็รออยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าการรอของฉันมันเป็นการรอแบบ มันมีความน้อยใจ เพราะว่า มันไม่อยากสู้ต่อแล้วอะแต่ฉันก็ยังมีเธออยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าหากว่าเธอ ยังมีฉันอยู่ในใจ แต่มันก็เหมือนกับเหมือนเป็นการมาเริ่มต้นใหม่ยังไงก็ไม่รู้ เพราะมันรู้สึกว่ามันเจ็บปวดแล้วมันก็เหนื่อยเหลือเกินนะคะ ถ้าจะมาคบกันอีกทีก็คงต้องมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งอะเหมือนมันต้องเริ่มต้นใหม่อะ เพราะว่าเหมือนคุณมีนเขาเหนื่อยแล้วเขาก็เจ็บปวดเหลือเกินกับเรื่องนี้อะรักอยู่ไหมก็รักนะ แต่ว่าเหมือนกล้าๆกลัวๆที่จะรักแล้วอะ ประมาณนั้นมีนก็บอกคนรักอะกล้าๆกลัวๆไปแล้วอะมันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ก็ยังมีเธอแหละ ก็ยังต้องการเธอแหละ แต่ว่ามันมีความกล้าๆกลัวๆกับความสัมพันธ์ยังไงไม่รู้เนาะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่า คนรักของคุณมีนพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร ยังคิดถึงเสมอ 2ไม้ 6ดาบ 4ถ้วย แล้วก็ The Empress อัศวินเหรียญ เขาก็ยังต้องการที่จะมาหาคุณมีน ยังคิดถึง ยังเฝ้ามอง ยังส่องดูอยู่ ยังเขาเรียกว่ายังมีความต้องการที่จะมาหา ยังอยากมีเธอร่วมทางเดินไปด้วยกัน แต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถทำอะไร ที่มากไปกว่านี้ได้ไงคุณมีน เพราะว่าเขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่คนนั้นอาจจะเป็นความรักที่เขามาก่อนหรือเปล่า หรือว่าถึงจะมาทีหลังก็ตามแต่เขาเลือกคนนั้นไปในมุมของภรรยาที่ถูกต้องหรือสามีที่ถูกต้องไปแล้ว มันก็เลยทำให้เขาเหมือนแบบพอมีเราก็เหมือนแบบไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็เลยทำให้ความรักที่ไปต่อกับเรามันไม่ใช่ตัวเลือกที่ใช่อ่ะ ก็เลยทำให้ ระหว่างเขากับคุณมีนยังมีใจที่ต้องการกันอยู่ มีนก็มีแต่ว่ามีนรู้สึกกลัว แต่เขาก็มีความต้องการอยากได้มีนกลับมาแต่ไม่กล้าทำอะไรมาก เพราะว่าเขาก็มีอีกคนหนึ่งที่คนนั้นอาจจะมีพลังงานที่เหมือนทำให้เขาต้องกลัว เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีอำนาจอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องกลัวนั่นแหละ ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเข้ามาหาคุณมีนได้หรือทำอะไรอย่างที่เขาต้องการได้นั่นแหละนะคะ คิดถึงอยากมาหาอยาก ยังมีเธอเป็น คนรักอยู่นะ ยังมีความต้องการเธออยู่นะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรได้มากเกินกว่านี้ไหม ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า ระหว่างคนทั้งคู่อะระหว่างคุณมีนและคนรักจะเป็นอย่างไรต่อไป 2เหรียญ 3ถ้วย 10เหรียญ King of Wands แล้วก็ Page of Cup เขา น่าจะ ระหว่างเราทั้งคู่นะ น่าจะยังมีการได้วนกลับมาหากันในเรื่องราวของ การมาเจอมาพบมาเจอกันมารักกันแต่อาจจะต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้นใหม่เหมือนนับหนึ่งใหม่อีกครั้งมาเรียนรู้มาแก้ไขปัญหาเริ่มต้นใหม่หมดยังมีโอกาสที่จะมาเจอกันยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาหากันอาจจะได้เป็นครอบครัวกันอีกครั้งในวันข้างหน้า นะคะแต่ว่าคุณสองคนอาจจะต้องมาปรับจูนอะไรกันใหม่อีกยังไม่ได้ขาดจากกันขนาดนั้นหรอกช่วงนี้อาจจะทิ้งช่วงห่างไปก่อนหรือขาดไปก่อนเพราะอะไรเพราะว่าคุณสองคนมันมีประเด็นของสามเศร้าไงก็ให้เขาไปเคลียร์กับไอ้คนของเขาก่อนไอ้เราก็ถอยออกมาก่อนก็ได้เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหานะคะทั้งที่เราก็คิดว่าเราใช่แล้วแหละเราเตรียมพร้อมในเรื่องราวของการแต่งงานกันแล้วแหละแต่กลับกลายเป็นว่าเธอไปมีใครคนนั้นเมื่อไหร่แล้วฉันมารู้อีกทีนึงก็เหมือนกับว่ามันโบ๊ะบ๊ะไปแล้วอะมันเตรียมการไปแล้วฉันต้องมานั่งเสียใจกับเรื่องนี้มากๆแต่ฉันก็รักเธอไปแล้วก็เลยกลายเป็นว่ามันทั้งรักทั้งเกลียดยังไงไม่รู้ในมุมของคุณมีนนะ แต่ก็ยังรอแหละ ก็ยังเป็นการรอแต่การรอแบบเจ็บๆปวดๆไงไม่รู้นะคะถ้าเขากลับมาจริงๆก็คงต้องแบบ ต้องมานั่งเปิดใจกันใหม่แล้วก็ต้องมานั่งศึกษากันใหม่อีกครั้งในสิ่งที่คิดว่ารู้จักกันดีแต่กลับกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้รู้จักกันเลยก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องราวของคุณมีนประมาณนี้นะแต่ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์มีวิธีช่วยให้คนรักกลับมาเป็นความรักที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ088 453 1019 088 453 1019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะโปรโมชั่นกลางวัน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครู 299 บาทนะคะมีเวลาดูดวง 40 นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลแต่ถ้าใครต้องการโทรคอลคุยแบบเห็นไพ่เลยก็สามารถบอกได้ค่ะว่าต้องการโทรคุยคอหรือถ้าใครต้องการไม่มีเวลาไม่สะดวกโทรเลยก็ใช้วิธีพิมพ์เป็นคำถามก็ได้ค่ะทักสอบถามรายละเอียดอาจารย์ได้นะสำหรับคลิปนี้ของคุณมีนอาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ